นี่คือเกาะลึกลับที่ซ่อนตัวจากโลกมาตลอด หกร้อย ล้านปีกับโซโคตรา มันเป็นเกาะลึกลับกลางมหาสมุทรที่ถูกซ่อนตัวจากโลก และมันถูกปกครองโดยประเทศเยเมน มีผู้คนอาศัยอยู่ราวๆ หกหมื่น คน โดยที่พวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายด้วยปลาและแกะ ที่นั่นไม่มีตึกสูง ไม่มีถนนใหญ่ และไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆที่ทันสมัยเลยครับ และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ธรรมชาติที่นี่มันเหมือนหลุดออกมาจากอีกโลก เพราะต้นไม้ที่นี่ไม่มีอยู่ที่ไหนเลยบนโลก ต้นเลือดมังกร มันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีรูปทรงเหมือนเห็ดยักษ์ และเมื่อลำต้นของมันถูกกรีดออกมา มันจะปล่อยของเหลวสีแดงที่มีรูปร่างคล้ายเลือด และต้นไม้กุหลาบทะเลทรายที่ลำตัวของมันอ้วนป้อม และออกดอกคล้ายกับกุหลาบ และต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับแตงกวา แต่มันมีลักษณะที่ดูเหมือนมาจากดาวอื่น แล้วคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมเกาะแห่งนี้ไม่เคยมีนักท่องเที่ยวเลย เพราะโซโคตราถูกแยกออกจากโลกมากกว่า หกพัน ล้านปี และนั่นมันทำให้พืชและสัตว์ของที่นี่วิวัฒนาการไปตามทางของตัวเอง และมันกลายเป็นเกาะที่มีระบบนิเวศแปลกประหลาดไม่เหมือนที่ใดบนโลก แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือภูมิภาคของโซโคตรา มันเหมือนหนังไซไฟที่มันเต็มไปด้วยเนินทรายขนาดมหึมา หินผาสูงชัน และพืชพันธุ์สุดพิศวงครับ ดินแดนที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกแห่งนี้ ทุกคนกล้าพอหรือเปล่าครับที่จะไปเหยียบมัน